สาวภูไทสวัสดีจ้า วันนี้จะพามาชมบรรยากาศการอบรม Workshop ทำกิจกรรมกาแฟ ซึ่งเป็นกิจกรรมดีๆที่ทางบริษัทจัดให้กับพนักงานนะคะ เพื่อเป็นอาชีพเสริม หรือเป็นอาชีพหลักในอนาคตก็ได้ค่ะ นี่ก็คือสถานที่ในการอบรมในครั้งนี้นะคะ ก็คือโรงอาหารของเรานี่เองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศในโรงอาหารค่ะ กว้างขวางแล้วก็สบายตาไหมคะ วันนี้ไม่มีพนักงานมาทำงานนะคะ เราจะมีการทำกิจกรรม Workshop ในที่นี้กันนะคะ พอมาถึงเราก็จะมาลงชื่อแล้วก็รับเอี้ยมเพื่อที่จะร่วมกิจกรรมกันจ้า ขออนุญาตใส่เอี้ยมกันนะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างคะ เอี้ยมของเราเป็นสีชมพู สดใสน่ารักไหมคะ เมื่อเราใส่เสร็จนะคะ ใส่เอี้ยมเสร็จเราก็จะขอเดินดูอุปกรณ์และวัตถุดิบที่เราจะร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีที่บดกาแฟ ที่สกัดกาแฟแล้วก็ตัวกาแฟต่างๆนะคะ นี่นะคะ นักเรียนหรือพนักงานก็พร้อมที่จะอบรมกันแล้วค่ะ พี่ๆเขาก็จะแนะนำตัว และก็บรรยายในเรื่องราวของความสำเร็จของบอนกาแฟกันนะคะ ช่วงเช้าเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของกาแฟกันนะคะ ในขณะที่พี่ๆวิทยากรเขากำลังบรรยายอยู่นะคะ เขาก็จะมีกาแฟหรือชามาให้เราลองชิมดูว่าสิ่งที่เขาบรรยายไปกับสิ่งที่เราได้สัมผัสน่ะมันเหมือนกันไหม มันเป็นยังไงนะคะ แล้วทีนี้เขาก็จะมาให้เราเลือกว่ากาแฟที่เขาชงมาให้เราอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยมีรสชาติยังไงและใครชอบแบบไหน และสกัดจากเครื่องไหนทำยังไงเพื่อให้เราได้สัมผัสแล้วก็เรียนรู้ได้มากขึ้นนะคะ ทีนี้พี่ๆเขาก็จะมา แนะนำวิธีการบรรยายวิธีการกดหรือวิธีการสกัดกาแฟว่าทำยังไงกาแฟของเราถึงจะไหล ผ่านน้ำได้ดี หลังจากที่เขาบรรยายเสร็จเรียบร้อยอะค่ะ เขาก็จะให้เราอะลงมือทำเองเลย ว่าเป็นยังไงบ้าง การที่เขาบรรยายกับที่เรามาทำเองอะค่ะ มันมีความรู้สึกหรืออ่ายากหรือง่ายขนาดไหนอะค่ะ หลังจากที่เราลงมือทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาชิมฝีมือของเรา อันนี้สาวภูไททำเมนูอเมริกาโน่เป็นกาแฟดำ โอ้โห สาวภูไทกินไม่ได้เลยค่ะ ก็เลยขอเขาทำอีกเมนูหนึ่งก็คือเอสเปรสโซ่นะคะ หลังจากนั้นก็เป็นการพักเบรกกลางวันนะคะ ช่วงเช้าผ่านไป เราก็หิวแล้วนะคะ โอ้โห วันนี้ขอมากินข้าวนอกบ้านบ้างนะคะ อื้อหือ อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตก อันนี้ก็จะเป็นส้มตำนะคะ มาค่ะ กินข้าวนำกันแซ่บๆนะคะ พอเรากินข้าวเสร็จเราก็จะมาตบท้ายด้วยตำเส้นเล็กค่ะ อันนี้คือตำเส้นเล็ก อ่า สาวผู้ไทยก็มักนะคะ แซ่บๆนะคะ พอเรากินข้าวแล้วเราก็กลับมาสถานที่ทำ Workshop กันนะคะ แต่ก็ยังไม่ถึงเวลาช่วงบ่ายอะค่ะ เราก็มาขอนวดในเครื่องนวดผ่อนคลายกันจักหน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องนวดที่ทางบริษัทจัดหาให้กับพนักงานในช่วงเวลาพักเบรกเพื่อให้ผ่อนคลายนะคะ สาวผู้ไทยก็ยังไม่เคยลองนะคะ ก็ขอลองเนี่ยจักหน่อยนะคะ โอ๊ย พอกดสวิตช์ก็ตกใจหมดนะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกแต่ก็นวดผ่อนคลายได้ดีเลยนะคะ ได้เวลาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือช่วงเวลาบ่ายกิจกรรมที่เราจะทำกันในวันนี้ก็คือ รังสรรค์เครื่องดื่มคลายร้อนจากน้ำผลไม้ต่างๆนะคะ การผสมสี การผสม อ่า น้ำผลไม้ให้มีรสชาติที่แบบว่าอร่อยนะคะ ทีนี้เขาก็จะให้เราอ่ะมาลองชิมนะคะ ลองชิม ลองดม ลอง และก็ลงมือทำกันนะคะ พอเขาบรรยายเสร็จ อันนี้สาวผู้ไทยกับเพื่อนพนักงานก็ขอลงมือเฮ็ดนะคะ ลงมือรังสรรค์สักหนึ่งเมนูตามที่เขาแนะนำนะคะ ก็ทำผิดทำถูกเนี่ยก็พอผลออกมาก็อร่อยนะคะ อันนี้ก็จะตวงผิดนิดนึงนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ยังไงก็ออกมาก็หน้าตาก็สวยแล้วก็อร่อยค่ะ อันนี้ก็คือเมนูอะไรก็จำไม่ได้แล้วนะคะ หน้าตาเป็นยังไงบ้างคะ น่ากินเนาะ สดชื่นถ้าเห็นแล้วนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะแบ่งกลุ่มให้กับพนักงานนะคะ ที่ร่วมกิจกรรมเป็น แปด กลุ่ม เพื่อที่จะให้แต่ละกลุ่มรังสรรค์เมนูคลายร้อนของตัวเองนะคะ ตามที่เขาแนะนำตามที่เขาบรรยายนะคะ มีทั้งหมด แปด กลุ่ม แล้วก็มีการจับเวลานะคะ ใครทำรสชาติออกมาดี ทำ อ่า ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็มีการพรีเซนต์นะคะ ทั้งหมด แปด กลุ่มนะคะ กลุ่มที่ได้รางวัลที่หนึ่งนะคะ เป็นกลุ่มของสาวภูไทยเองนะคะ อันนี้จะทำด้วยเมนูจะเป็นเมนูบลูมิ้นท์นะคะ โอ้โห หน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้คือของรางวัลที่ชนะเลิศนะคะ ที่ได้กลับบ้านกันนะคะ จบกับกิจกรรม Workshop ในครั้งนี้ค่ะ เป็นกิจกรรมที่สนุกและก็ได้ความรู้มากๆเลยนะคะ